สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซอน Oulongxan ทุกคนเบิ่งแม่
เบิ่งหยัง
อันพักเพลวนะงามแท้งามว่าสิเอาไปอัน ใส่ป่นป่าทุกคน เอาพักเพลวไปใส่ป่นป่าเซตป่นป่ากิน ตัวย่อยบ่มักเมนูนี้
กินได้กินได้ต้มไข่เด้อ เหลือไข่หน่วยเดียวซ้ำ
เอาไข่อยู่ กินไข่ไม่เดียวอ่ะ
เหลือไข่หน่วยเดียวอันเด้ธรรมดาสองหน่วย
อืม เอาอยู่
กินได้ป่นปลาอย่างปลานิล
แม่น
กินได้อยู่ปลานิลแต่ปลาดุกเราค่อยเป็นยังเงียง
บ่มักกันบ่
ปลาดุกมันคล้ายๆคือข่อยไปเห็นเขาเจ้าเลี้ยงอยู่ในอ่างแล้วน้ำมันเหม็นๆหั่นน่ะ
แล้วมันอยู่อ่างซีเมนต์น่ะเนาะ
เออมันอยู่อ่างซีเมนต์ล่ะมันหนังลอกนำมันน่ะข่อยละ เอาตรงๆแล้วข่อยขี้เดียดกิน
ตัวย่อยนี่แฮงบ่มักป่า แฮงแบบนั้นแฮงเฮ็ดเวลาเฮ็ดนี่ต้องต้องใส่ผักที่มันดับ
ปลานิลปลานิลก็บ่ได้ต่างหยังกันดอกบางทีเขาเลี้ยงอยู่อ่างอะนะฟาร์มไก่มันก็กินขี้ไก่แต่ว่าอันน่ะ
อันนี้ปลานิลธรรมชาติใด
ฮะธรรมชาติเหรอ
อืม
แต่ข่อยแต่ข่อยมักปลานิลพันธุ์
ค่อยมักปลานิลธรรมชาติ
แต่ว่าคันเราบ่ฮู้แล้วก็แล้วไปหั้นนะ <laughs> คันเราฮู้แล้วเราขี้เดียด
ลูกก็ว่าตัวธรรมชาติน้ำหลายๆหันกินปลาดังน้ำหันกัน
อืม
<laughs>
เออพอไปมาอยากไปดำปลาไอ้มื้อนี้
เห็นต้นต่างกับมียากำลังไปส่งไทเกอร์โรงเรียนก็ไปซื้อน้ำมันนี่แหละ
ว่า
มาเบิ่งแม่ด้วย เขาที่พอตัดมักแตงก็เดินไปกินกับป่นนี่
โอ้บ่พอตัดเทื่อ ตัวมันจู้ดินน่ะนะข้อยเห็นนะอันนั้นอันนั้นจอดจอดจอด พ่อหน่วยบักใหญ่แล้วเนาะ
อืม
อาทิตย์เดียวเท่านั้นล่ะได้ขาย
ซ้ำขาออโต้ล่ะ ตัวนี้ก็ยังบ่เป็นกิน ตัวนี้ก็ยัง
ถามว่าเป็นกินมันก็ยังบ่ทันร้อยเทื่อหั่นแหละ
มันลอยเพราะว่ามันยังน้อยอยู่
อืม
อีกสี่ห้ามื้อนี่ละแม่นโอ้ทางในมันเป็นแล้วตัวเดี๋ยวนั้นน่ะ
ตัวใด
นี่นี่โอ้โห
เออไปเอาไหม ไม่ใหญ่เติบอยู่แต่ที่จริงมันก็ยังใหญ่ได้อีกอยู่
บ่มะเขือไหมเอาบ่เอาไปกลับบ่
เดี๋ยวเอาก็เอาเอ้ยไปไร
อ้ามะเขือนี่
เพราะนั้นหากเบ็ดกินเมื่อวานนี้
ให้มันเยอะอีกก่อน มันยังเป็นนั้นอยู่
มีจานเก็บแล้วก็หั่น สำมัน
อ๋อคักขนาด
คักเนาะระบบเขาเฮ็ดให้นี่เนาะ
อืม
ถ้าบ่แม่นข่อยนี่บ่แล้วนี่นี่บ่ได้ซำนี่
เขากำลังซ้อมมักแต่งที่มันจะเป็นไปกับ
เอาแท้ๆก็คือคันว่าข่อยบ่บุกเบิกอันนี้ก็คือสิเป็นป่าอยู่ข่อยว่า
ก็เป็นเลยเนาะบุกเบิกก็เป็นป้าเลยเนาะ สร้างเบา สร้างว่าเนาะ
บ่คันว่าคันว่าบ่เริ่มเฮ็ดแต่มื้อนั้นหั่นนะคันบ่คิดว่าตั้งใจสิเฮ็ดแต่ตอนนั้นหั่นนะ
ค่อยบ่ไปเข้าตอนเจ้าจุดอันนี้ค่อยบ่เข้าไปอ่านคอมเมนต์เลย
จุดหยัง จุดไผ่นี่หวะ
เออ นี่นี่
คันบ่บุกเบิกตอนนั้นก็แม่จันกับเติงแล้วมัน
นี่นี่
ป่านนี้คือสิได้ปลูกผักกินอยู่ข้างหน้าอยู่
นี่
เอาแม่จันเนาะ อืม กับแม่จันเติงพากันเฮ็ดปาดเที่ยว ส่วนสิแล้วดนเติมได้เนาะแม่จันเนาะบุกเบิกเนาะ
เป็นเดือนไม่รู้
กายเดือนนะ
มันยังน้อยอยู่
ซ้ำคันสิเทียบนี่ตั้งแต่เริ่มบุกเบิกนี่ซ้ำนี่พอดีปีหนึงแล้วก็ ตั้งแต่เริ่มบุกเบิกนะ
แม่นใกล้สิฮอตดองดิ
อืม พอดีพอดีช่วงนี้แหละพอดีช่วงบุกเบิกที่จริงหนาวกว่าที่อีกปีกายนะ
ปีนี้บ่หนาวเลย
เริ่มเฮ็ดนะ ปีกายนี่เข้าดาวเข้าดาวอยู่ล้องชานเนาะ บ่ทันเข้าดาวซ้ำลุงเด่นมาเด้
เออ
ค่อยรับก่อน
แม่นแล้ววะ
<laughs> ปีนี้ขึ้นเวียงปีนี้ กระเทินเนาะก็บ่กระเทินดอกแต่ว่าอันน่ะสองอาทิตย์ไปเวียงไปซักยาออโต้แล้วก็สำเร็จสำนึงกลับมาล้องชาน
แล้ว
กลับมาล้องชานแล้วก็ขึ้นไปเวียงอีก เพิ่งพักอันน่ะบัวพักบัวเฮานี่บ่เก็บขายเถอะแม่จัน
โอ้ยอย่างน้อย
ยังน้อย
อย่างน้อย น้องอู้จะเอาไปใส่อันป่นเลยทุกคนที่ใส่หอมเอาหลายเลยนึง
เวลาเลื่อยเบอร์ที่นั้นเบอร์มัน
เบอร์ขี้ตาหอม
<laughs> ที่ตายยังหอม
นี่ เอาไปมะเขียมไปใส่หอมหน่อยนึงให้มันหอม
อืม หอมแท้แหละโอ้ยอยากอยากพันมักหลอดเนาะ
เออเดี๋ยวอันฮอตยามเป็นข้อที่พาไปกินอยู่วัด
ยามแล้วนาเลยยามมักหลอดนะ
กะเดือนสาม
ว่า
เดือนสองเดือนสามพุ่น
กินนะไปกินมักหลอดอยู่ปราสาทบ่
บ่ดอกบุยบ้านความบุยปราสาทเออบ่มีอันปักรอดอยู่ปราสาท
อ้าวไปกินอยู่ ไปกินอยู่หงสาเด้พอดีช่วงนั้นเดือนสองเข้าไป คันได้ไปไปกินมักหลอด
ไอ้ว่าคลิปเก่าไอ้โคตรตลกเลยก็
ให้เวิกๆอยู่เนาะ
บา
อู้ซื่อๆ ห้องอู้ซื่อก็สิให้ละ
บ่ได้ให้วือ
ให้เอ้ยน้ำตาออก
น้ำตาออกซื้อกับบ่ได้ให้บ่
ให้
เอ้าคันหัวน้ำตาออกก็แปลว่าให้ว่ะ
หัวน้ำตาออกแล้วก็บ่ให้อันนั้นน้ำตาออกซื่อแต่อันนี้เจ้าให้อันนี้นะ
บ่ค่อยหัวไปเบิ่งแม่ในคลิป
หัวอันยัง หัวอยู่หัวบอกให้
อยากคือให้ก็ให้ซะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เชื่อให้จนได้
เอาผักผักหอมมันนี่คือบ่ออกว่ะเนาะ
ฮะ
ผักหอมไก่เคียนี่
มันก็ใช้เวลาอยู่ก็
แม่น
เออ
ใกล้แล้วว่ะ
ใกล้ละ
เอาอดทนซะนะ
ป้าแม่มากอัน อันนี้เราให้เดินตายมาแม่ อันนี้น่ะ พุดตายพุดฟื้นอยู่แค่เดี๋ยววันนี้
ย่ามันมันยังบ่ติด
เอาอันนั้นอูข่อยว่านะเอาเอาอันนั้นผ้าสแลนมาปกเทิงมันฮ้อนโพด
ก็เอาไปไปไว้กอง
คันฮู้มันฮ้อนโพดก็ไปเข้าโฮม
เออเอาไปไว้อันนั้นไม่ไปไว้กล้องอันนั้นข่อยนะ
จะพาเสลนมาปลุกฮู้ไปได้เลย
มันผัดอันนั้นก็ล่ะอยากได้แสงในในหนึ่ง
เอาที่นี่ก็ได้อยู่
เอาให้แหละมันได้แสงอยู่เอ่ะ บอบอเอาไว้พี่รถเอาไว้พี่รถเอาไว้ติดติดแทงรถ อืม เวลาตอนสวยมันแดดร้อนแล้วมันอันนั้นพดมันเหงาเลย แล้วประเด้เลยกับหลังคานี่ก็ได้ เย็นสบายบัดนั้น เจ้าไหนเฮ็ดแนวกินกะแม่จันก็เฮ็ดสวนอยู่นี่เฮาก็พากันหอบขึ้นไปเทิงฮ้านเจ้าก็เฮ็ด
ออโต้ก็จะขึ้นนี่วะ
ต้องแต่งต้องแต่งอยู่หั่น
ออโต้ก็จะขึ้นมานี่อ่ะ
ขึ้นก็สิเป็นหยัง ข่อยหั่นเฮ็ดฮาวเพื่อเด็กน้อยอยู่ละ ซาวเซนหนึงเฮ็ดเพื่อเด็กน้อยรอดบ่ได้นะ
อืม
สาวเสียนก็รอดได้เลย
รอดได้แต่หัวมันสิขาบา
ออโต้ไปหมดเลย
โพดติบ่ ไปเดี๋ยวเนาะ
ผู้ใดให้นำอีเม ออโต้ ออโต้เห็นอีเมแล้วให้นำเลย บอก น้ำก็ยังบ่ได้อาบซ้ำ โอ้ อีแม่ยังบ่ได้เอาออโต้อาบน้ำซ้ำเลยโอ้ย รู้ไหม เห็นอยู่วันนี้ เห็นอยู่อ่ะ ฮะ
แต่มันเซ็ตที่บ่
ยัง ฮะ เป็นอีพอบอกเรื่องอีพอทาแม่อีแม่แต่งกิน
เพื่อนเราบ่ย่านมันเจ็บแขนเนาะเฮ็ดตอนนี้เนาะเพิ่นละย่านมันเจ็บแขน
ยังกับบ่เจ็บ
มา
อ่ะจะนำพอทาเด้อ ฮะ ต้มป่นทุกคน ต้มป่าป่น เอาหัวจีไข่นี่ลงไปต้มละ ใส่เกลือแล้วทุกคนเนาะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่อัน น้ำปลา ใส่หัวปลาทุกคน แล้วก็ใส่ปลา ก็สิต้มมาเนี่ยต้มมันสุก เฮาสิมาเฮ็ดป่นเนาะทุกคนเนาะป่นใส่มะแข่นเด้อทุกคนเด้อ น้องอู้ต้มปลาไว้หั่นใกล้สิสุกแล้วหั่นสุกแล้วแต่ว่าน้องอู้ยังคือมันแบบว่าสุกๆขนาด เอามะแข่นใส่ทุกคน ป่นใส่มะแข่น ป่นใส่มะแข่นแล้วก็มะเผ็ดนี่น้องอู้ใส่มะเผ็ดผงแล้วก็มีกระเทียมน้องอู้ไปมกเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดเอาเผ็ดหน่อยนึงแม่จันบอก จันบอกว่าเฮ็ดเอาเผ็ดหน่อยนึงสิซะ ตำแล้วบัดนี้ ตำมะแข่นให้แหลกๆ ใส่ผงชูรสลงไปหน่อยนึง ตำแล้วละ วันนี้สิเอาปลามาซ้อมใส่ทุกคน นี่ทุกคนเขาต้มมาแล้วเราก็สิเอามาแกะเนาะทุกคนเนาะมาแกะแล้วก็เอามาตำเฮ็ดป่นเนาะ นี่ แกะลงไปแบบนี้ ก้างกะสิหลายเด้จักหน่อยเด้อ ต้องค่อยๆ ค่อยใส่ไป นี่ทุกคน วันนี้ก็สิมาตำ ตำได้ป่ะนี่ หอมมะเขือขนาด อืม ตำเม็ดป่น เอาน้ำลงไปทุกคน น้ำที่เราต้มปลา อืม เป็นป่นปลาได้นี่ ใส่อีกหน่อยนึง ป่นปลา อยากจางหน่อยนึง ใส่น้ำปลาลงไปหน่อยนึง ใส่น้ำปลาลงไปแล้วก็หัวปลาที่เราต้มนี่ก็เอาลงไปนำได้ทุกคน ลงไปใส่แบบนี้นำ หัวปลานี่ก็ลงใส่แบบนี้นำ แล้วก็ใส่หอมที่เราเก็บมาแต่สวน ใส่หลายรสหอมนี่จังแซ่บ หอมแพรวหอมบั่ว หอมป้อมมาเด้อทุกคน เอาใส่ไปโลด ป่นปลานี่ทุกคน ผักกับของมื้อนี้ก็มีมะเขือผักนอกมักแตงหน่วยหนึ่งแจกส่วนแล้วก็มีหอมแล้วก็มีป่นปลานะทุกคนเนาะน้องอุ้ยให้ป่นปลาอันนี้ก็สิเป็นนกบวกกับลวกผักกูดทุกคนอาหารเช้าของเรามื้อนี้เนาะสิเป็นประมาณนี้เด้อ ซีเบิ่งแม่ แซ่บบ่
อืม
เอามะเขือมาหมดเลยว่ะ
มะเขือเขาซื้อตลาดห้าพัน
ยาเบิ่ง
เอาอยู่เนี่ยเอา
อืมอยากกินมะเขืออันนี้แดกก็เลยเอาซื้อ
แก้ว
เดือแต่อันเนี้ยแถวละตุ้ย
เธอช่วยจำกับ
เราตีละ
โอเค เขาก็ นั่ง
เออโอเค
บดเลยดีนะไม่ได้บ่งพักอ่ะ
อ่ะถ้วยห่อ เอาตุ้ย
ไป
ป่นปลาบ่ฮู้สิได้กิน ขอตัวอาบน้ำแล้วนอนหลับปุ้ยเลยคือสิคือสิเย็นแล้วมาเจออุ่นแล้วอยากนอนนะ เอาไปไหม
บ่งเขานะ
อุ่นอยากนอนกูสิหลับ
เมื่อคืนนี่ก็ซัวสิหลับ สิบเอ็ดโมง ผู้เดินมาเลี้ยวเบิ่งหน้าก็แฮ่ใส่
อืม
นอนดึกด้วยกัน
อืมแบบปนใส่บักแคน
ผ้านี่ก็เสื้ออีก เสื้อเอาข้างหน้า
บ่มี
เท่าไหร่นี่
ห้าพัน
แม่เช็ดน้ำอยู่ล่างของหมู่ผู้ข้างนอก
มีเบิดมันคำบริเวณคอนเทนต์อยู่นอกเลย
อืมไปคือเก้ามีก็ได้ อืมไป
แม่ตัวนี้ไปปลูกก็ขึ้น
เกิดแล้ว คุณนายไปเก็บข้างนอกสร้างมาสุก
แกงไปกินอ่ะ เยอะ
เยอะคืออะไรนะ คมหมดเลย
อืม
บอก
วิ่งเขาลิ้นไม้กลับ
อืม
ขายแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
ไม่ได้จนขายแล้ว
มันแก้ มันแก้แล้วแม่
โอ้มันแก่กับมันกินแซ่บ
อืม ใช่มากเมื่อหน้าไปเขากิน
จะเอาลิ้นไม้มาปลูกอีกก่อนกับหลายๆอืมจะเอาปลูกจากสิบกก
ลองมาจะสิบเบี้ยเนาะ
ไปเรียงขึ้นเนี่ย
ลูกเรียบครอบ
ปล่อยระบบน้ำซะอีก ปลูกใส่กลางต้นมะนาวไว้ตัว
ไม่เป็นอย่าง
ตามตามท่อนะ
เป็นอย่าง
มันจะบ่ได้ต่อใช่ไหม
ไอ้พวกทางต้นพูดมันเป็นต้นขึ้นมาตอนนี้
อืม
อาหารมันหลาย มันอยู่นำกันมันก็ปั่นกันกิน แล้วแต่มันหมักมันก็กิน คันอาหารบ่พอมันก็ผิดกัน จ่อยแล้วบัดนี้ผิดกันเลยจ่อยแล้ว
เรื่องเขาเลยเนาะ
อืม
ไป
กินป่นปูป่นปลาต้องมีผักกับ
ทางยังมุยพักข้าวหอม
อืม
เออพอพองเห็นแล้วแล้วห้ามไม่เออเลย นับตัวออกมาพิษ
อืมมักแสงว่างขนาด
คือพอท่ามาแต่งตลาดเด่นรู้เขาเดินเอามาแต่งไปลอกค่าย
อ้วนน้ำบ้านก็ได้ค่าย
ไม่ได้ห้ามราคาตลาดคนมา
อืม
กันตลาด
สิบพันขึ้นเมื่อ
มันตลาดเขาสิบห้าเขาก็ค่ายสิบห้า มันแตงสดๆมันหัง
ว่าบ่ตัว
อืมอืม
ว่าบ่จ้ะ
แต่ถ้าปลูกเองแล้วกินแซ่บ
อืม
ขายเป็นหน่วยแต่ขายดีได้จ้ะ คือหมดโลนึงได้สามสี่หน่วยนะ ขายหน่วยละสองสามพันกีบจะขายดีเลย เขามีเงินที่ไหนเขาซื้อเงินที่ไหนเขาซื้อตรงนั้น
ลงแสงเนาะ
รอขายจริงขาย เอาแตงบ่แตงบ่ เห็นเขาก็ซื้อช่วย ว่าภาษาโมงก็คือคักเนาะ วันพ้นโมงว่าภาษาโมงใส่เขาเขาจะซื้อช่วย
คนรู้จักกันเนี่ยเนาะบ่ซื้อหยัดใส่มือให้นะเนาะ
อืม
คุ้มไม่ซื้อนั่นเนาะ แบบกินใจบ่ได้นะคนรู้จักกัน
ให้เป็นงานลำไยเฮ้อเศร้าคุณไปกินก้อนบักตาลหดนำไทยว่า
อืม
<laughs>
กับพันมะเขือเนื้อปูเขือหอม มาแบบนี้ดองมัน ดองไว้กิน
เอาไปซ่อนเลย ไม่ต้องมาปีนให้ย่ำบ่ ไปเอาอัน
กล้วย
ตัว
เลยนะไปย่อย
มันไม่ใช่แล่นไป คือมาเกี้ยงเกียงเนาะเฮือนบักตุ้ยเนาะ อืม
แจ้งสบ
อืม ไปเบิ่งทางล่าง
มันเป็นหยังที่มันเป็นหยัง
เอา เอาเอาโผล่มาบัดนี้
หืม โอ้ดุ่มก็ออกเนาะ
พ่อบ่เย็บกระดุมให้มา
โซกระดุมว่ะ
ว่า
โซสิแขกก็โต
บ่ได้ซื้อ
พ่อบ่เย็บกระดุมให้มา เอ
อืมข้อยากแท้
ย <laughs> เย็บกระดุมบ่ได้แล้ว
อืม
อื
อืม
ม
อืม
ชอบน้ำเทียนอ่อนเปลือกว่า
อืม
นั่น
อืมอืม
หอมย่อมือ
อืมหอมละ
บอก มือว่าลาเป็นเนี่ยเหรอ
อารมณ์ดีแล้วเมื่อกี้อยากให้หน่อยนึง
อยากให้อยากอยากกินข้าวอ่ะเมื่อกี้อยากให้ บอกเมื่อกี้เป็นเลยเหรออยากให้ ปะไปเก็บมาแตงปะ ไปเก็บมาแตงปะ ออโต้เป็นผู้คานเข้าไปเนอะเมตูจะเป็นผู้หิวเนอะ โอ้ ลมไปออก
โอ้ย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 ตาสั่งแท้ตาสั่งแท้วะตาสั่งแท้วะตาสั่งแท้วะลูกชายอีแม่นี่นะ เออตาสั่งแท้วะ
ยังบ่ทันออกยังบ่ทันออก
ยังพออยากออกว่ะ
อืม ยังคิดอยู่เนาะ คิดเรื่องเดียวเนาะสิมาลมเนาะเนาะ <laughs> จะเอาเรื่องเดี๋ยวมาลมเมตู้เนาะ ว้าย เอาเรื่องไปลิ้นหวานนี่ป่ะ ไปลิ้นน้ำไอ้มาวินเมื่อวานนี่ป่ะ
เอาเนาะทุกคนเนาะสำหรับวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ
เออลมแล้วบัดนี้นะเออ ไปลิ้นบานเนาะ
ลาทุกคนไปก่อนให้ของกินกินข้าวเช้าเก็บผักอยู่สวนทุกคนมื้อนี้อากาศค่อนข้างที่จะเย็นอยู่ทุกคน
แม่บงพัก
ฮะ
แดดที่บ้านอยู่อ่ะ
<laughs> บายบายออโต้บายบาย
บ๊ายบาย
บายบายซับทวีสีเมือง
บ๊ายบาย โอ้คำยังน่าเห่าอยู่ป่ะ
อืมคมพระ
ห้องพาเจ้ห้องพาเจ้ มาห้องพาจิ